ไดยดูเล็เก็บไฟล์ทิดครับไฟเราซ้อมมากี่วันสองอาทิตย์กว่าก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายเก็บไฟล์ทิดอยู่ที่วิรัมก็ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นคู่บอลซ้อมเรามั้ยปลั่มซุ้มน้อยครับซุ้มน้อยช่วยปลั่มแล้วก็พวกไหนค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละยี่สิบเอ็ดครับสูงเท่าไหร่เราหนึร้อยเจ็ดสิบครับน้ำหนักปล่อยตอนนี้หกสิบเอ็ดครับมวยสไตล์อะไรครับฝีมือครับวันนี้เราต้องมาเจอกับเพชรพชระเคยต่อยกันไหมไม่เคยอันนี้ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังศึกษาเขาเมื่อ หมัดจอยางครับวันนี้ e มาเจอเพชรชละเนาะวางเควางแผงไงดิก็ม euh ีในมาด้วยครับเหมือนต่อยตาตาเรามีอะไรเดี๋ยวไปแก้ไขกูเข้วบทีเลยล่าสุดไปต่อยไปที่ต่อยบ้านนอกครับต่อยภูธรอ่ะเป็นไงบ้างชนะวันนี้เลยกลับมากรุงเทพเหมือนเดิมแล้วก่อนที่ไปภูธรนั่นไปต่อยที่กทัมอากาศเออเป็นไงวันนั้นก็แพ้อ่า แพ้แน็อกหรือแพ้คะแนนแพ้คะแนนครับแพ้คะแนนไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบวันนี้ต่อยร้อยเอาเวทเดิมเลยอันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดที่นี่เมื่อเช้ามาแวงน้ำหนักนี้เกินสี่สี่วี้เขาเลยเดี๋ยวให้คู่ต่อสู้ลดลงมาหาดีกว่าเพราะเขามาเกิดบอนกว่าเนอะก็เลยไม่มีปัญหาอะไร ร่างกายไฟนี่กี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสมบูรณ์แข็งรงวันนี้ก็พร้อมมาแจ้งเกิดเอาชนะนะครับคุ้มมากี่กิโลไฟนี้ก็สี่ห้าโลต่อยโมยแทกมาทั้งหมดร้อยไฟครับคนจังหวัดวีรัมครับฝากเชิญชวนแฟนขับเราก็ฝากชาววีรัมครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนอ่ะวันนี้ขอโชคดีมาครับ